รีวิวงานของเพื่อนโจ๊กนะครับใกล้เสร็จแล้วครับแค่ประกอบก็เสร็จแล้วนะเกิดลงแลกเกอร์เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในแบบดูเหมือนไม่ใหญ่ทำไปทำมาโอ้ตู้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอเค ครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการใช้บานพับแบบถ้วยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมใช้จะเป็นบานพับแบบถ้วยขนาดสามสิบห้ามิลนะ สามสิบห้ามิลลิเมตร นะครับ บานพับแบบถ้วยตัวนี้ผมจะเป็นแบบทับขอบนะครับ นะฮะทับขอบ ทับขอบตรงนี้ก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะฮะ ทับขอบทับขอบหมายความว่า ชิดข้างนี้เลยนะครับ ถ้าทับกลางก็ ทับกลางก็จะเข้ามาอยู่เส้นกลางตรงนี้ นะฮะถ้าขอบในก็อยู่ขอบในเงี้ยทับขอบนอกก็คืออยู่สันขอบนอกตรงนี้นะครับ วิธีการเจาะทับขอบนี่ฮะเราก็จะใช้ ดอกเดือยตัวนี้นะฮะเป็นดอกเจาะ ดอกเจาะรูขนาดสามสิบห้ามิลนะครับ ตามขนาดที่เขากำหนดไว้นะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมาวัด mark กันก่อน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะ mark จากขอบนี้ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับหรือว่า ศูนย์จุดห้า มิล อ่าหรือว่าห้ามิลลิเมตรไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า นะ ครึ่งเซนติเมตรหรือว่า ห้ามิลลิเมตรนะครับจากขอบขอบตรงนี้นะครับ เข้ามาเนี่ย ที่ผมใช้จะเอ่อใช้ใช้วัดเนี่ยครับจะเป็นไม้ฉาบแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ เอ่อผมจะวัดจากขอบข้างเนี่ยนะฮะไปตัวนี้นะครับประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับหรือ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ส่วนระยะบนล่างเนี่ยนะฮะแล้วแต่เราจะ กะจะวัดเลยนะครับซึ่งมันก็แล้วแต่ขนาดตู้ที่เราใช้นะครับนะตู้ของผมมันเป็นขนาด แปดสิบแปดคูณแปดสิบเซนติเมตรนะฮะขนาดบนล่าง ที่รับแรงได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นจุดประมาณกลางๆตรงนี้นะครับ กลางตัวนี้ผมคิดว่า ก็น่าจะประมาณสักสิบห้าเซนกำลังสวยนะ สิบถึงสิบห้าเซนสิบเซนดีกว่ากำลังสวยดี นี่นะครับขนาดสิบเซนติเมตร สิบเซนติเมตรนะครับ ครับอันนี้ผมก็ใช้โปรแกรมเขียนแบบเขียนแบบเอานะครับก็ให้รู้ขนาดแต่ละสัดส่วนให้เสมือนจริงนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องขนาดจริงนะครับ ติดตั้งบานประตูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ่ายคนเดียว <laughs> ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดตอนทำเลย ใครสนใจจะทำพวก built-in นะครับ หรือว่า เป็นงานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ไม้นะ ในบ้านก็ ผมรับจ้างทำอยู่นะครับ ทำได้อยู่นะครับ ผมจะออกแบบ สาม ดี นะครับ เอ่อ เป็นภาพ สาม มิติให้เลยนะครับ แล้วก็ เขียนแบบแบบ perspective นะฮะ คือแบบเหมือนจริงเนี่ยให้กับทุกคนเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ <coughs> ติดต่อมาได้นะครับนะฮะ ราคากันเองนะครับ แบบเพื่อนฝูงนะฮะ ขอบคุณครับ ครับ ก็ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นโปรแกรมเขียนแบบนะครับ เขียนแบบร่างไปก่อน นะครับ เพื่อจะดูขนาดและการตัดต่อจริงๆ ตัวนี้ก็เป็นแบบจริงที่ใช้นะครับ ก็เหมือนเป๊ะนะครับนะไม่ผิดแม้แต่ เซนติเมตรเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็ ติดตั้งประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ